สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตั๊ก ศิริพรปล่อยโฮหลังเห็นสภาพเมียโรเบิร์ตสายควันซูบผอมไม่ยอมกินข้าวสามวันหลังตรอมใจสามีจากไปชั่วนิรันดร์ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่เศร้าโศกของวงการบันเทิงเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลกชื่อดังบอลเชิญยิ้มได้แจ้งข่าวร้ายถึงโรเบิร์ตสายควันดาวตลกชื่อดังที่เสียชีวิตลงแล้วในวัย ห้าสิบสี่ ปีที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์ล่าสุดตั๊ก ศิริพรปล่อยโฮหลังเห็นสภาพเมียโรเบิร์ตสายควันซูบผอมไม่ยอมกินข้าวสามวันหลังตรอมใจต้องจากสามีไปชั่วนิรันดร์โดยงานนี้สาวตั๊ก ศิริพรก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าหนูมาส่งพี่ขึ้นสวรรค์แล้วนะคะสงสารพี่แจ๋วมากๆเลยไม่ยอมทานข้าวสองสามวันแล้วเราก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ปลอบเขาไม่ให้ร้องไห้แต่เราดันร้องเองขอให้พี่ไปอยู่ภพภูมิที่ดีนะคะไปอยู่บนสวรรค์นะพี่นะท่านผู้ชมเราครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ